สวัสดียามเย็นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ เก๋เลิกงานแล้ว เดี๋ยวปั่นจักรยาน ไปซื้อผักมาใส่สวนไปค่ะทุกๆคนตามเก๋มาค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีผักอะไรเหลือบ้าง อยากได้มะเขือเทศพันธุ์โมโมทาโร่นะคะ มะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ ยังขาดอีกหนึ่งแถว ปลูกไปแล้วหนึ่งแถว ยังเหลืออีกหนึ่งแถว อยากได้เพิ่มแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ปั่นจักรยานไปร้านขายผักกันค่ะทุกๆคน ตามเก๋มาค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่นี่ ร้านไคอินซึนะคะ ไคอินซึ เป็นร้านขายพวกผักแล้วก็จริงๆขายหลายอย่างนะคะ พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรอะไรพวกนั้นก็มี แล้วก็ของใช้ในครัวเรือน อันนี้ต้นมะเขือม่วงนะคะ แตงกวา ดูไม่ไม่มีคนซื้อ ปล่อยให้เลื้อยยาวคานี่เลย แล้วก็มีพริกจินดาด้วยนะคะ พริกแดง พริกช่อ อันนี้พริกจินดา ที่เป็นช่อๆนะคะ เก๋ชอบปลูกพริกตัวนี้นะคะ เพราะมันเก็บง่ายดี ต้นหนึ่งประมาณตีเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทบ้านเราต่อต้นนะคะ แต่เก๋จะหามะเขือเทศ เดินวนดูแล้วไม่มีค่ะ เจอแค่ตัวนี้ค่ะ มินิ มิ มินิโตมาโตะ มะเขือเทศพันธุ์เล็ก แล้วก็มะเขือเทศ มันชื่อว่าอะไรอะ คาวาอิโกะ ตัวอันนี้ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงเขาก็เพาะขายนะคะ ดูสิ ต้นหนึ่งแพงมาก เกือบร้อยบาทนะคะ หนึ่งต้น ไม่ใช่หนึ่งต้น หนึ่งกระถาง สรุปเก๋ก็ไม่ได้มะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะคะ ก็เลยซื้อคาวาอิโกะมาสองลูก สอง สองต้น หน้าตาจะคล้ายๆเหมือนมะเขือเทศพันธุ์ราชนีนะคะ ลูกยาวๆเล็กๆ แล้วก็ได้ต้นโมโรฮยะนะคะ ผักพระราชามาอีกสามกระถาง พร้อมกับ อ่า เขาเรียกอะไรจอกเหรอ จะเอาไปใส่ตู้ปลานะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปตู้ปลาก็จะเห็นจอกนี่ค่ะที่เกดซื้อไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ